พามาเบิ่งนาอีกบ่อนหนึ่งเนาะแบบ ตะเวนกำลังขึ้นเห็นบ่บ่แม่นกำลังขึ้นดอกมันก็เริ่มสิสวยแล้วอยู่นี่นะ อันนี้ค่อย ค่อยสิพามาเบิ่งมาเก็บบรรยากาศของข้อยอย่างน้อยนุ่งซิ่นนำได้นี่ อันอย่าพากันดราม่าหลายเด้อเรื่องเว้าไทยนะ <laughs> ปกติข้อยก็เว้าลาวนั่นแหละ แต่ว่าอันนั้นเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นอยากเบิ่งอยากเบิ่งเฮือนอยู่เมืองลาวว่าอยู่จั่งใดนะข้อยก็เลยถ่ายแล้วก็พากย์เป็นภาษาไทยเนาะเพราะว่าย้านเพิ่นฟังเฮาบ่รู้เรื่องอะนะ อันนี้บ้านข้อยเนาะเมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขต อันนี้แม่นทุ่งนา ที่ข้อยอยู่มาแต่น้อยๆนี่ ที่ข้อยไปนั่นไปนี่นะข้อยอยากไปเก็บ เก็บเกี่ยวความรู้สึกและบรรยากาศเก่าๆเมื่อข้อยยังน้อยนะข้อยมัก ข้อยมานี่ข้อยสิไปขุดปู สิไปเก็บผักติ้วสิไปหาแมงแคงสิไปขุด สิไปก้านแมงจีนูนสิไปก้านจักจั่นแต่ว่าบ่ฮู้ว่าข้อยสิได้เฮ็ดทั้งหมดบ่ที่ข้อยคิดไว้นะ นี่ก็พอส่ำนี้เนาะนุ่งซิ่นนำเด้อ นี่แม่นเถียงนาเนาะ เถียงนายามแลงก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่ก็สิมีทางขึ้น มีบันไดขึ้นแบบนี้เนาะ เถียงนายามแลง ก็สิเป็นแบบนี้ อันนี้ค่อยขึ้นมาเรียวๆเลยได้นี่ แบบว่าบ่ได้ขึ้นมาจัดแต่งปรุงแต่งหยังไว้เลย มันมีไผอยู่ไหม อันนี้อาจสิเป็นบ่อนเป็ดบ่อนไก่ขึ้นมาฟักไข่เนาะ เถียงนา ก็สิเป็นแนวนี้เนาะ อันนี้มีอันนี้คือหยังไส้เนาะ นี่อันนี้ก็สิเป็นนาออกไปแบบนี้ แต่ว่านานี่สิกว้างสุดลูกหูลูกตาเลย แล้วก็ อันนี้บ่อนนอนอยู่เถียงนา ก็ สิมีหมอนเก่าๆ สาดเก่าๆเนาะ แล้วก็ อันนี้น่าสิเป็นบ่อน บ่อนเพิ่นให้เป็ดอยู่บ่เลยหยังข้อยบ่ฮู้เด้อนี่ข้อยบ่ได้ถาม ข้อยบ่ได้สืบถามไว้ก่อนนะแหม อันนี้น่าสิเป็นเกี่ยวกับการดักปลาข้อยบ่จักชื่อมันเด้อ ก็สิเป็นแบบนี้เนาะเถียงนายามแลงกะ ส่วนมากมันก็น่าสิเป็นพวกขี้ยานะ พวกขี้ยาเขามาเสพยาประมาณนี้เนาะ ในนี่นะอืม เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งข้างล่างนะมันสิเป็น มันสิเป็นหนองสระบ่อนเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดของพ่อข้อยนี่ตรงนี้ นี่ก็แม่นเป็ดเนาะ อันนี้มันยังมาบ่ครบได้นี่ มันยังมาบ่ครบจักมันไปไสเบิดนี่ นี่ อันนี้ก็สิเป็นหนองปลาเด้อ หนองมันพ่อข้อยเลี้ยงปลานั่นเด้มัน มันมาบ่ครบกัน นี่ อันนี้น้ำแห้งแล้วยามแล้งแต่ว่ามีป่าได้ข้างในนี่ ในหนอง อันนี้ก็น่าสิเป็นโต๊ะไว้นั่งเนาะเพิ่นเฮ็ดไว้ตามแบบข้างนอกอะ ทุ่งนายามแล้งก็จะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง นี่ สิมีก่อหน่อไม้มีหยังบ่อนพ่อแม่ข้อยปลูกไว้ แล้วก็อันนี้ต้นกกขามเนาะ ไร่นาก็สิ นาทางฝั่งนี้นะสิเป็นนาของของน้าสาว ส่วนทางนาแม่ข้อยก็สิพี่แหละ ลงไปพูน คอยไปไกลๆพูน เพราะว่า ข้อยก็ไปบ่ฮอดเนาะข้อยก็สิถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะมันมันมันกว้างอะนะ ทุ่งนาก็สิกว้างสุดลูกหูลูกตาไปลุ่มพุ่นละ พูน ไปทางพุ่นละ ไปทางพุ่นละ แต่ว่า คันข้อยย่างไปเนี่ยข้อยเป็นลมแน่ๆเลยคันให้ข้อยย่างสุดทุ่งอันนี้นะ เนาะก็สิเป็นอันนี้เนาะนายามแล้ง แล้วก็ต้นมะขามนี่แต่ข้อยยังน้อยข้อยมักขึ้น นี่ ต้นมะขามหวานนี่ พามาเบิ่งนาอีกบ่อนหนึ่งเนาะแบบ ตะเวนกำลังขึ้นเห็นปะบ่แม่นกำลังขึ้นดอกมันก็เริ่มสิสวยแล้วอยู่นี่นะ อันนี้ค่อย ค่อยสิพามาเบิ่งมาเก็บบรรยากาศของข้อยอย่างน้อยนุ่งซิ่นนำได้นี่ อันอย่าพากันดราม่าหลายเด้อเรื่องเว้าไทยนะ <laughs> ปกติข้อยก็เว้าลาวนั่นแหละ แต่ว่าอันนั้นเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นอยากเบิ่งอยากเบิ่งเฮือนอยู่เมืองลาวว่าอยู่จั่งใดนะข้อยก็เลยถ่ายแล้วก็พากย์เป็นภาษาไทยเนาะเพราะว่าย้านเพิ่นฟังเฮาบ่รู้เรื่องอะนะ อันนี้บ้านข้อยเนาะเมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขต อันนี้แม่นทุ่งนา ที่ข้อยอยู่มาแต่น้อยๆนี่ ที่ข้อยไปนั่นไปนี่นะข้อยอยากไปเก็บ เก็บเกี่ยวความรู้สึกและบรรยากาศเก่าๆเมื่อข้อยยังน้อยนะข้อยมัก ข้อยมานี่ข้อยสิไปขุดปูสิไปเก็บผักติ้วสิไปหาแมงแคงสิไปขุด สิไปก้านแมงจีนูนสิไปก้านจักจั่นแต่ว่าบ่ฮู้ว่าข้อยสิได้เฮ็ดทั้งหมดบ่ที่ข้อยคิดไว้นะ นี่ก็พอส่ำนี้เนาะนุ่งซิ่นนำเด้อ